ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการบ้านดาวนำโชคนะครับพบกับผมอาจารย์โอ๊ตโหรฝั่งธนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคฮะ วันนี้นะครับเราก็จะมีตัวเลขนะฮะมาให้ทุกท่านได้ ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในงวดวันที่1 กุมภาพันธ์นะฮะ นะครับ อย่าลืมนะครับใครที่ยังไม่ได้สั่งปฏิทิน นะครับปฏิทินของ ท่านอาจารย์ต่ายนะครับ เริ่มศักราชใหม่แล้วรีบสั่งกันเข้ามานะครับรีบสั่งกันเข้ามานะ มูลค่า 2,999 บาทนะครับ คุ้มแน่นอนรับรองนะฮะอย่าลืมสั่งปฏิทินของท่านอาจารย์ต่ายนะครับ นะฮะสั่งได้ที่เบอร์ไหนก็ เบอร์นี้เลยนะครับ นี่ท่านอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ของเรานั่นเอง นะฮะ 090 928 2626 นะครับ 090 928 2626 ID Line ก็ 635915 นะครับครับไปโอเค ทีนี้ เรามาดูกันดีกว่าว่าฤกษ์แต่ละฤกษ์เป็นยังไงกันบ้าง นะครับโดย วันที่1นะครับนี่มาทำมาให้แล้วนะฮะ เดี๋ยวจะไม่เห็นกัน นะครับผมทำให้ดูดีชัดๆโอเค นะฮะ โอเค เห็นชัดนะ โอเคครับ อันแรกเลยนะครับอันแรกเลยก็คือ ทลิโทเลอร์นะครับบอกก่อนฤกษ์ที่เด่นวันนั้น ฤกษ์ที่เด่นวันนั้นคือ วิปาโลเลิกนะครับ วิปาโลเลิกนะฤกษ์ที่เด่นวันนั้นนะครับ ทลิโทเลอร์ นะฮะทลิโทเลอร์คือฤกษ์ที่เกี่ยวกับอะไรทลิโทเลอร์คือฤกษ์สู่ขอครับมั่นหมายแต่งงานสู่ขอนะครับ เป็นฤกษ์ที่ไว้ใช้สำหรับการขอความร่วมมือ นะฮะบางคนก็ผ่อนชำระหนี้ก็ใช้ทลิโทฤกษ์ได้นะครับได้เหมือนกันนะครับส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการขอความอนุเคราะห์ ต่างๆนะครับผมนะฮะ เลขที่เด่นก็คือ897869นะครับ8978แล้ว69นะครับ897869ทลิโทฤกษ์นะสภาวะไพ่ของชาวทลิโทฤกษ์นั้นเป็นยังไง The World ครับมีความสุขความสมบูรณ์นะครับเกณฑ์ติดต่อต่างประเทศดี นะฮะ มีความอุดมสมบูรณ์นั่นเองนะครับหวังสิ่งใดก็ได้สมความปรารถนา นะครับโดยเฉพาะด้านที่เกี่ยวข้องกับการเจรจาติดต่อค้าขายกับต่างชาติ นะฮะอันนี้สำคัญนะ The World นี่เลยส่วนผมจะเน้น The World ผมจะเน้นไปทางการติดต่อประสานงานนะครับ นะฮะ Perfect ความสมบูรณ์ความอุดมสมบูรณ์ความครบถ้วน นะครับปิดงานได้งานผ่านไปอย่างราบรื่นนะครับเป็น The World นะครับสำหรับชาวทลิโทเลอร์นะ เรื่องต่อมานะครับมหัทโนฤกษ์มหัทโนฤกษ์คืออะไรเรื่องเศรษฐี นะครับเรื่องเศรษฐีคือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ เศรษฐการเงิน นะฮะเปิดธนาคารกระทรวงการคลังนะครับ บางคนก็ตั้งศาลก็ได้ลงเสาเอกก็ได้นะครับเป็นเรื่องที่เรื่องเกี่ยวกับพวกคหบดีนะครับ ถ้ารับตำแหน่งเกี่ยวกับการเงินก็ใช้ฤกษ์นี้ได้เหมือนกันนะ ฮะ รับตำแหน่งเกี่ยวกับการเงินก็ใช้ฤกษ์นี้ได้เหมือนกันเกี่ยวกับการเงินนะครับไม่เกี่ยวกับการปกครองนะ เกี่ยวกับการเงินนะใช้ฤกษ์นี้ได้เหมือนกันนะครับมหาธโนฤกษ์นะครับ เลขที่เด่นของมหาธโนฤกษ์ก็คือ153668วันนั้นฤกษ์นี้เด่นนะแต่ฤกษ์ที่ออกเนี่ยคือเรื่องนี้นะแต่ก็มีฤกษ์เด่นเข้ามานะครับ153668 153668มหาธโนฤกษ์นะ153668นะครับ สภาวะของมหาธโนฤกษ์ในวันนั้น มีโชคมีลาภนะครับ Wheel of Fortune นะครับ มีโชคมีลาภนะครับโดยเฉพาะโชคลาภจากที่ดินถ้าอยากจะเสี่ยงโชคลองซื้อเลขที่ดินของท่านดูก็ได้ นะครับได้เหมือนกันนะครับ นะฮะมีโชคมีลาภนะครับนะฮะ Wheel of Fortune นะครับหรือกงล้อแห่งโชคชะตากำลังหมุนไปนั่นเอง นะครับกงล้อโชคชะตากำลังหมุนไปนั่นเองนะครับโชคลาภกำลังเริ่มหมุนเข้ามาแล้ว นะฮะ ต่อมานะครับ โจโลฤกษ์แห่งการฉกฉวยแย่งชิงผลประโยชน์ครับเลือกตั้งการเมืองนะครับ รับสมัครงานก็ได้นะครับโจโลฤกษ์หรือการที่เข้าแข่งขันอะไรก็ได้ ใช้โจโลฤกษ์ได้หมดเลยนะครับ เลขที่เด่นได้แก่342985ครับ342985สภาวะของ ชาวโจโลฤกษ์ในวันนั้น Lover นะครับ รักสิ่งที่เกี่ยวกับความรักนะครับเรื่องรักๆใคร่ๆนะครับจะมีความรักเข้ามานะครับหรือถ้าเกิดจะตัดสินใจ สมมติท่านมีสองทางเลือกสมมติมีงานที่ให้ท่านเลือก นะครับเพราะโจโลเลิกมันเกี่ยวกับเรื่องการสมัครงานการสัมภาษณ์งานเนาะถ้ามีเรื่องอะไรให้ท่านเลือกนะครับ ท่านตัดสินใจด้วยสิ่งที่ท่านชอบสิ่งที่ท่านรักท่านจะได้เปรียบ นะครับสมมติมีสองหน่วยงานหน่วยงานนี้กับหน่วยงานนั้นจะเลือกอะไรดีเลือกที่ท่านชอบ นะฮะ แม้ว่าอาจจะมีเงินเดือนน้อยบ้างก็ตามนะครับแต่ว่าเลือกที่ท่านชอบถ้าท่านไปเชิญทางเลือกนะครับแต่ถ้าเกิดท่านไม่มีความรักเลยส่วนใหญ่แล้วมักจะมีความรักครั้งใหม่เข้ามานะครับอันนี้คือของชาว โจโลเลอร์นะครับ ต่อมานะครับฤกษ์เด่นฤกษ์เด่นฤกษ์ที่สลากกินแบ่งรัฐบาลออกนะครับภูมิปาโลฤกษ์ได้แก่47 26 56 47 26 56ภูมิปาโลฤกษ์นะครับ เรื่องนี้คือเรื่องอะไรคือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ ที่ดินอสังหา นะครับ การลงเสาเอกเสาโทได้การย้ายตำแหน่งทางการปกครองได้บางหน่วยงานนะครับ ใช้ฤกษ์นี้นะฮะ ลงเสาเอกยกศาลตั้งศาลพระภูมินะครับส่วนใหญ่จะใช้เกี่ยวกับการสร้างบ้านเป็นหลักภูมิปาโลฤกษ์เนี่ย นะฮะรวมถึงกรมที่ดินด้วยนะครับซื้อขายที่ดินก็ได้นะในวันนั้น นะครับหาที่พอได้แล้วจะเกิดความมั่นคงเกิดขึ้นนะครับ จะมีความมั่นคงเกิดขึ้น นะครับรวมถึงถ้าเกิดเป็นสถานที่กรมที่ดิน นะครับกรมที่เกี่ยวข้องกับการปกครอง นะครับได้เหมือนกันนะครับนะฮะ สภาวะของคนคนนั้นก็คือ The Sun เนาะเด่นมากๆนะครับ ความสุขความเจริญความสำเร็จจะเกิดขึ้นแก่ชาวพิปาโลครับในวันนั้น โชคลาภวาสนาท่านจะดีขึ้นเลย นะครับ นะฮะถือว่าเป็นอะไรที่เด่นนะครับเป็นอะไรที่เด่น นะครับเป็นอะไรที่เด่นมากๆนะครับ นะฮะตามนี้นะครับโอเคต่อมานะครับ เทสาตีฤกษ์คือฤกษ์พ่อค้านะครับฤกษ์พ่อค้าฤกษ์ที่เกี่ยวกับการค้าการขายนะครับตลาดห้างสรรพสินค้าโรงมหรสพโรงหนังโรงภาพยนตร์ ได้หมด นะฮะ แล้วก็ เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับพ่อค้าโดยตรงนะครับกระทรวงพาณิชย์กรมการค้าภายในอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะฮะ หรือเกี่ยวกับทางด้านของเจ้าท่าท่าเรือก็ได้นะครับเทสาตีฤกษ์เนี่ยโรงแรมธุรกิจท่องเที่ยวได้หมดเลย นะครับได้หมดเลยนะฮะเพราะฉะนั้น เลขที่เด่นของชาวเทสาตีฤกษ์ครับก็มี543593 543593นะครับ543593นี่คือเลขที่เด่นของชาว เทสาตีฤกษ์นะครับเทสาตีฤกษ์เป็นยังไงบ้างวันนั้นความเครียดให้ระมัดระวังความเครียดความกังวลเนี่ยเดอะมูน นะครับความเครียดความกังวล นะครับให้ความเครียดให้ความกังวลมันรบกวนจิตใจนะครับให้ระวังเรื่องนี้ให้ดี นะครับอย่าพยายามให้มันมีเรื่องเหล่านี้มารบกวนจิตใจ นะครับของลูกค้านะ ครับนะฮะ แล้วก็ให้ระวังเรื่องเกี่ยวกับพวกไมเกรนปวดหัวด้วยนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ต้องระมัดระวังสำหรับชาวเทสาตีฤกษ์ นะฮะโอเค ที่เด่นอีกอันหนึ่งครับ เทวีฤกษ์ เทวีฤกษ์คือเรื่องอะไรคือเรื่องที่เกี่ยวกับสตรีนะครับเกี่ยวกับสตรีเกี่ยวกับ เขาเรียกว่าเกี่ยวกับ ผู้หญิงนะครับโรงเรียนสอนตัดเสื้อผู้หญิงก็ได้โรงเรียนทำผมสอนทำผมก็ได้ นะครับ กิจการที่เกี่ยวกับสตรีการประกวดนางงาม รวมถึงแต่งงานด้วยนะลงเสาขึ้นบ้านใหม่ได้หมดนะครับเทวีฤกษ์ถือเป็นฤกษ์ดีนะครับถือเป็นฤกษ์เป็นบูรณะฤกษ์นะ คือสามารถที่จะ ทำกิจการได้หลายอย่างโดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับสตรีครับ นะฮะ เทวีฤกษ์เนี่ยเลขที่เด่นก็คือ289594ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ พอดีว่าทางคุณ
289594นะครับ สภาวะไพ่ของคนที่เกิดวันนั้นโอ้เป็นคนอุปการะค้ำชูครับชาวเทวีฤกษ์ มีคนอุปการะค้ำชู นะครับมีคนคอยสนับสนุนในเรื่องของ
ว่ายอดเงิน
การงานนะครับเรื่องของการเงิน
ยังไม่ได้รับ
นะฮะ นะครับนี่สำหรับชาวเทวีฤกษ์
อันนี้ใช่
นะครับผมไฮโลแฟนนะแต่บอกผู้ใดที่เข้ามาจะเป็นคนที่มีเมตตาธรรมเมตตาจิตสูงด้วยนะครับ ดูไว้ดีๆนะถือว่าเป็นไพ่ที่สำคัญนะครับ โอเค ต่อมานะครับ เพชฌฆาตฤกษ์นะครับเพชฌฆาตฤกษ์คือฤกษ์แห่งการตัด การประหารนะครับการตัดการหย่าร้างการปิดกิจการการเลิกกิจการการประหาร ได้หมดเลยเพชฌฆาตนะครับรวมถึง หน่วยงานทหารบางหน่วยงานที่ต้องการ การปราบปรามนะครับหน่วยงานตำรวจบางหน่วยงานที่ต้องการการปราบปราม นะครับเช่นหน่วยรบพิเศษ นะครับ นาวิกโยธินอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือที่เกี่ยวข้องกับ เขาเรียกว่ามันที่มันเกี่ยวข้องกับ การต้องต่อสู้ของคนนะครับเรือนจำ ใช่เรือนจำนะครับเรือนจำก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สามารถใช้เรื่องนี้ได้นะครับการเปิดเรือนจำอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลย นะครับเพราะงั้นเลขที่เด่นคือ192212 192212คือเลขที่เด่นของเพชฌฆาตฤกษ์นะครับ192212นะครับ สภาวะไพ่วันนั้น อ๋อระวังเรื่องมือที่3ครับ นะครับ ไฮโลแฟนต์แปลว่า ผู้หญิงนักบวชหญิงนะครับนักบวชหญิงเนี่ย บางทีเขาบอกว่าให้ระวังเรื่องมือที่3นะครับมันเป็นไพ่เป็นไพ่มือที่3นะครับกับความซับซ้อนในตัวเองนะครับราชินีพระจันทร์เนี่ย หรือนักบวชหญิงเนี่ย ความซับซ้อนในอารมณ์ของตัวเองครับ เราจะรู้สึกซับซ้อนนิดนึงเราจะรู้สึกสับสนกับอะไรบางอย่างได้ง่ายนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือไพ่ที่บอกอย่างหนึ่งว่า คนที่เกิดในเพชฌฆาตฤกษ์ในช่วงนั้นเนี่ยอาจจะมีความสับสนกับเรื่องบางเรื่องได้นะครับอาจจะมีความ ซับซ้อนในอารมณ์กับเหตุการณ์บางเหตุการณ์ได้เพราะฉะนั้นต้องให้ระมัดระวังไว้นิดนึง นะครับโดยเฉพาะถ้าเกิดอยู่ดีๆแล้วมีมือที่3เข้ามาจะเรื่องใหญ่แน่นอน นะครับผมนะฮะนะครับผมก็เลยให้ ได้แบบนี้นะครับ นะฮะ ต่อมาครับราชาฤกษ์นี่ฤกษ์เด่นอีกเหมือนกันราชาฤกษ์ นะครับราชาฤกษ์76 71 72นะครับ76 71 72 7จะเด่นนิดนึงนะวันนี้76 71 72นะครับ ราชาฤกษ์เนี่ยเกี่ยวข้องกับพระบรมอนุสาวรีย์ก็ได้ นะครับพระบรมอนุสาวรีย์นะครับ ที่เกี่ยวข้องกับพระมหากษัตริย์ก็ได้นะครับพระราชวังต่างๆนะครับ ถ้าเกิดท่านเจอ คนที่เขาขายลอตเตอรี่ ท่านสามารถที่จะซื้อจากเขาได้ นะครับ นะฮะโอเคครับ ราชาฤกษ์นะครับ รวมถึงโรงเรียนที่มีการโปรดเกล้าแต่งตั้งโดยพระมหากษัตริย์ด้วย นะครับสามารถซื้อสามารถเสี่ยงโชคตรงนั้นได้ซื้อลอตเตอรี่ตรงนั้นได้นะครับ รัฐสภาก็ได้นะครับราชาฤกษ์ ไพ่ราชาฤกษ์เป็นยังไง โอ้ดีครับมีนารีอุปถัมภ์ มีนารีอุปถัมภ์ใครที่มีลูกค้าเป็นผู้หญิงมักจะได้โชคลาภจากผู้หญิงครับ นะครับส่วนใครที่โสดก็จะมีคนมาคอยดูแลเอาใจ นะสำหรับชาวราชาฤกษ์นี่ถือว่า ดีเลยนะครับเป็นไพ่ที่ดีเลยนะครับ76 71 72นะครับเป็นไพ่ที่ดีเลยทีเดียว นะครับแสดงว่ามีคนคอยดูแลเราเหมือนวันหนึ่งเป็นคุณแม่เลยนะ ฮะ นะครับถือว่าดีมากนะครับถือว่าดีมากโอเคครับ ต่อมาล่างสุดหน่อย ฤกษ์ที่เกี่ยวกับการบวชครับ สัมมโนฤกษ์ฤกษ์พระนะครับฤกษ์เกี่ยวกับการบวช ได้แก่เลข77 70 75 77 70 75นะครับสัมมโนฤกษ์นะนี่คือสัมมโนฤกษ์นะครับ เรื่องความสงบนะครับผม สำหรับส่วนใหญ่เขาใช้สำหรับการลงเสาเอกวัดการเปิดอุโบสถอะไรอย่างเงี้ยครับนะฮะ นะครับนี่คือ สมโนฤกษ์ครับบางทีก็ใช้ในการบวช ก็มีนะครับจะได้สงบลง นะครับโอเค77 70 75นะครับเห็นนะ77 70 75โอเคเพราะงั้นแคปไว้นะครับผมให้แคปไว้ข้างบนก่อนนะ1 2 3 capture ไว้ปั๊บ อีกนิดนึงสมโนฤกษ์นะครับไพ่ของสมโนฤกษ์ให้ระมัดระวังการสูญเสียไว้หน่อย นะครับระมัดระวังการสูญเสียไว้หน่อยนะสำหรับชาวสมโนฤกษ์นะครับ
ค่ะ
ระมัดระวังการสูญเสียการจากไปของญาติผู้ใหญ่นะครับระวังนิดนึงนะ
ค่ะเข้าไป
ครับนะฮะ
ไป ได้นะคะ
นะครับอย่าลืมนะครับฤกษ์เด่นนะ ฤกษ์เด่นคือสีแดงนะครับเลขเด่นคือสีแดง ไอ้พวกนี้รองลงมาสีดำคือรองลงมา
อ๋อแต่ใบไม่
นะครับแต่ถ้าเกิดท่านชอบสีดำให้ซื้อตามสถานที่ที่ผมบอก
แล้วทีนี้ อ๋อค่ะ ตอบว่าไปเยี่ยมมันมาแล้วก็
นะครับ
รับเรื่อง
อย่างทลิโทก็ซื้อตามสถานสงเคราะห์ต่างๆมาธโนก็ตามบ้านเศรษฐีนะครับโจโลก็ ไปถึงเราก็ซื้อเลยโจโลนี่คือแบบฉับฉวยหยิบแล้วหยิบเลย นะครับ
ยังค่ะ
ภูมิบาโลก็กรมที่ดินความมั่นคงความมั่นคงสถานที่ที่มันใหญ่โต
เพราะว่าวันที่บริจาคก็บอกว่า เขา บอกว่าให้บริจาค
ครับแล้วก็
วันที่เราบริจาค
เทสาตี ก็อาจจะหมายถึง
เขาก็เลยงั้นก็เขาก็เลยโอนเงินเข้าไปเมื่อวันที่
ห้างสรรพสินค้าตลาดนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะ ฮะเทวีก็สถานที่เกี่ยวกับสตรีนะครับโรงเรียนสอนตัดเสื้อสตรีก็ได้นะครับหอพักสตรีก็ได้ นะครับได้หมด
แต่ว่าคราวนี้เนี่ย
เพชฌฆาตก็เรือนจำนะครับสถานที่มีหน่วยปราบปรามอยู่
โอนไปโอน ไม่รู้เราจะส่งให้คุณยังไงแต่ว่าได้แจ้ง
นะฮะ โอเคแล้วก็ราชาก็พระบรมอนุสาวรีย์ครับพระราชวัง
แล้ว ที่10ค่ะ
นะครับสถานที่เกี่ยวข้องกับพระมหากษัตริย์นะครับสมโนก็วัด
วันที่10 มกรา
นะครับเพราะฉะนั้น
นะคะโอนเมื่อตอน 8:59
ทั้งหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวลูกค้าแคปไว้นะครับ
59 นาที
เห็นไหมแคปไว้ก่อน1 2 3 capture
พอมา ค่ะ
ปึ๊บ
ค่ะ
โอเคครับใกล้ๆหน่อย นี่อันนี้ไปโอเค กดนะฮะโอเค
เนาะ
1 2 3 capture ปึ๊บ โอเค
ถนนเพชรเกษม 77
ด้านล่างเลยครับด้านล่างอีกทีหนึ่ง ให้ไปอีกทีหนึ่งโอเค
แยก
1 2 3 capture ครับ capture
เพชรเกษม
มุมนะ โอเคนะครับ
234
ทีนี้ถ้าเกิดใครอยากจะรู้ว่าเรา อยู่ เรื่องไหนอะไรอย่างเงี้ยสอบถามผมได้นะครับโทรมาที่เบอร์นี้นะ โทรมาที่เบอร์นี้ นะครับ อาจารย์โอ๊ตโหนฝั่งธนครับ 0816174588 อาจารย์โอ๊ตโหนฝั่งธน
เอาเบอร์นี้ก็ได้
0816174588 ID Line ก็ Judobjj นะครับ Judobjj โอเคแคปไปนะครับแคปไว้ มีคนทักเข้ามาเยอะมากแล้วขอบคุณมากนะครับช่วงนี้นะเข้ามาทักผมเยอะมาก นะครับจะมาดูดวงกันนะครับขอบคุณมากเลยนะครับ นะฮะ ทีนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ เรื่องที่ผ่านไปทั้ง9เรื่องนะครับ เดี๋ยวพอเสร็จจากตรงนี้แล้วเดี๋ยวผมก็จะเข้าสู่ช่วงของดาวนำโชคนะครับ แล้วก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากว่าอาจารย์โต้งกลับมาแล้วนะครับเดี๋ยวก็อาจจะมีการออกคู่กันอีกในคลิปหลังๆ นะครับ ในเรื่องของราศีใดมีโชคไม่มีโชคนะฮะ นะครับ เพราะงั้น ถ้ามีอะไรนะครับ โทรมาสอบถามพวกเราได้นะครับพวกเรายินดีให้บริการนะครับผมพวกเรายินดีที่จะ คอยช่วยเหลือลูกค้าอยู่แล้วนะครับมีอะไรปรึกษาได้นะครับ โอเค อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับกดไลค์กดแชร์อย่างนี้กดแชร์กดไลค์ กดแชร์นะครับแล้วกดกระดิ่งที่มี2แง่งข้างบนนะครับกระดิ่งกิ้งกิ้ง2แง่งข้างบนนะครับเพื่อที่ว่าท่านจะได้รับชม ข่าวสารได้อย่างทันท่วงทีนะครับมีอะไรก็ผมก็จะรีบเอามาแชร์ให้ท่านนะครับคลิปก็จะขึ้นไวหน่อย นะครับเดี๋ยวเราจะพบกันใหม่ทีในช่วงของดาวนำโชคนะครับยังไงวันนี้ผมต้องลาทุกท่านไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ